วันนี้เราจะมาเที่ยวรอบเกาะสมุยนะคะ ก็จะแวะวัดวัดพระใหญ่กับอีกที่หนึ่งคือวัดปลายแหลมนะคะ ลมเย็นดีมากเลย ถึงเกาะสมุยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเที่ยวรอบเกาะสมุยนะคะ ก็จะแวะวัดสองแห่งใกล้ๆกัน ที่แรกก็คือวัดพระใหญ่กับอีกที่หนึ่งคือวัดปลายแหลมนะคะ หลังจากนั้นก็จะไปเที่ยวหินตาหินยายนะคะ ซึ่งจะอยู่ทางใต้นิดนึงของเกาะสมุยค่ะ ตรงทางเข้า วัดพระใหญ่นะคะ ก็จะมีตลาดเล็กๆน้อยๆขายเสื้อผ้าขาย อาหารของกินนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปตรงนี้เป็นทางเข้านะคะ รูปปั้นสูง สิบสอง เมตรนะคะ ก่อสร้างขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าเจ็ดสอง นะคะ และเป็นหนึ่งในจุดที่นักท่องเที่ยวมามากที่สุดบนเกาะสมุยนะคะ เขาลงรายละเอียดดีมากเลยค่ะ เห็นทะเลได้จากสามมุมเลยนะคะ มีแมวเหมียวสับประงกอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ลมเย็นดีมากเลย ไปต่อกันที่วัดปลายแหลมนะคะ ห่างจากที่นี่ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรเอง ตรงนี้เขาก็ปลูกป่าชายเลนเล็กๆน้อยๆนะคะ น่ารักดี เป็น น่าจะเป็นต้นโกงกางอะค่ะ
ต้องให้เห็นวิวข้างหน้าก่อนสิ
ตอนนี้ถึงวัดปลายแหลมแล้วนะคะ ก็จะเป็นวัดแนวไทยจีนหน่อยอะค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาเยอะพอสมควรเหมือนกันนะคะ วันนี้ที่นี่เงียบมากเลยนะคะ ปกติก็จะมีนักท่องเที่ยวลูกทัวร์อะไรมาเยอะเลยมาเต็มพื้นที่เลยอะค่ะ แต่ เนื่องจากว่าตอนนี้ยังเป็นเดือนกรกฎาแล้วประเทศก็ยังไม่เปิดให้ชาวต่างชาติเข้ามาจากต่างประเทศก็เลยเงียบ เลย คนไทยที่นี่คนท้องถิ่นก็เลยได้มาทำบุญอย่างสงบสงบนะคะ และที่นี่ก็คือจุดเด่นนะคะ จุดไฮไลท์ของวัดนี้นะคะ วัดปลายแหลม ก็แค่นี้นะคะสำหรับทัวร์วัดตรงนี้ หลังจากนี้ก็จะไปหาดนะคะ ไปหินตาหินยายนะคะ ถึงหินตาหินยายแล้วนะคะ ตรงนี้มีตลาดเล็กๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะขายกะละแมกันนะคะ
ไปอยู่นู่นทีมนู้น อ่าพี่น็อตมาอยู่ทีม
นู่นนะคะหินตาก็ตั้งตระหง่านอยู่ตรงนั้นนะคะ
เดี๋ยวแม่ไปนั่งตรงนั้นหนูถ่ายให้แม่หนูรูปหนึ่ง
มีลากูนเล็กๆนะคะ ที่น้ำตื้นแล้วใสมากเลยค่ะ น่าลงไปว่ายมากเลย หินตาหินยายก็มีประมาณแค่นี้ค่ะ ไม่ได้มีอะไรมาก ก็บรรยากาศดีๆค่ะ นั่งชิลได้ แล้วก็เดินไม่ไกลจากที่จอดรถเดินนิดเดียวสำหรับใครที่ไม่ค่อยชอบเดินหรือว่าเหนื่อยง่ายก็ที่นี่เหมาะมากเลยค่ะ ซื้อไอศครีมมะพร้าวนะคะ ตกแต่งด้วยดอกไม้จริงๆเลยนะคะ ของจริง
อันไหนเป็นรสธรรมชาตินะคะ
สีแดงค่ะ
อันนี้เหรอคะแล้วอย่างนี้ล่ะคะ
อันนั้นข้าวเหนียวดำค่ะ
อ๋ออันนี้ original เขาเดิมๆอย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อเดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องใส่ถุงค่ะเดี๋ยวใส่ในนี้เลย
นั่นแหละค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
รสใบเตยนะ
ไปถ่ายดิ
กว่าจะมาลูกนี่นะตกไม่ตก
คะ
อันนี้ก่อนดิ original หมดเลย อืม
แม่ให้ดั้งเดิมก่อน <laughs>
ขึ้นรถกับจอยเฟิร์นไปทำปลาหมึกบีก่อน
อืม ถึงเจดีย์เขาหัวจุกแล้วนะคะ และก็ถึงข้างบนสุดแล้วนะคะ เย้ วัดที่นี่เห็นสนามบินนะคะ ฉะนั้นใครอยากเห็นเครื่องบินขึ้นลงก็ดูจากที่นี่ได้ชัดเจนเลยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่คนเดียวอีกแล้วนะคะ ไม่มีใครอยู่บนนี้กับเราด้วย ค่ะ มี <laughs> มีนิดนึง มีคนไม่กี่คน นิดเดียวค่ะ โอเค ถึงเวลาลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ แต่คนก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หน้าเซ็นทรัลนะคะ ก็จะมีตลาดนะคะ ซึ่งน่าจะมีอาหารเครื่องดื่มอะไรเยอะแยะเลย ก็เดี๋ยวจะไปลุยค่ะไกลจริงๆค่ะ ไกลมาก ซื้อมะพร้าวนมปั่นแก้วหนึ่งนะคะ ตรงนี้เปิดทุกวันพฤหัสหน้าเซ็นทรัลนะคะ ตลาดเนี้ยค่ะ อันนี้ก็คนพื้นที่บอกมานะคะ ตรงนี้ก็สวนที่พลุกพล่านนะคะ คนเยอะ ตรงข้ามกับอีกฝั่งหนึ่งเลยที่แบบเงียบมากเลยค่ะ นี่นะคะ สมุย นี่คือแหล่งนะคะ แต่ว่าเงียบมากทุกที่ปิดหมดเลย แม็กก็ปิด บาร์อะไรยังปิดอยู่เลย เบอร์เกอร์คิงปิด เหลือแค่เซเว่นที่เปิด เมื่อกี้ไปห้างเซ็นทรัลก็เงียบมาก เหมือนอยู่เมืองร้างเลยอะ ไม่น่าเชื่อ
พรุ่งนี้มันจะออกเช้าเจ็ดโมงแปดโมงครึ่ง
ตอนนี้คนมาต่อแถวรับอาหารกล่องนะคะ ฝนตกแล้วนะคะ ถือว่าโชคดีมากที่ได้เที่ยวทุกที่ที่อยากไปเที่ยวแล้วนะคะ แม้แต่ตอนกลางคืนนะคะ เงียบกริบเลยนะคะ เงียบมาก มีแม่เดินอยู่คนเดียวตรงนั้น <laughs> ก็มีรถมาคันหนึ่ง คือเราคิดว่ากลางคืนน่าจะแบบเออคึกๆหน่อย แต่ไม่เลย